พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Disney Realm Breakers สารภาพตรงๆ ตอนแรกเล่นนึกว่าเป็นแนว Tower Defense แต่ที่ไหนได้ครับ เขามีการผสมผสานเกมแนว MMORTS หรือว่าสร้างเมืองสร้างทหารแล้วไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่นทั่วโลกนั่นเองครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวเกมยังเป็น Early Access อยู่เปิดให้บริการในบางประเทศ มันเลยยังตีกันไม่ได้ครับ ได้แต่ร่วมมือกันทั้งเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะไปต่อสู้กับบอสโลกนั่นเองครับ ขอพูดถึงเรื่องการก่อสร้างก่อนกันละกัน คือสำหรับเกมนี้จะไม่ได้ซับซ้อนมาก เพราะว่ามันจะมี quest อยู่ด้านล่าง ก็คือดำเนินตาม quest ได้เลยครับ อย่างแรก ๆที่เขาจะให้สร้างเลยนะ ก็คือที่ผลิตทรัพยากรนั่นเองครับ ก็จะมีทั้งผลิตไม้แล้วก็ผลิตเห็ดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ เอาไว้สำหรับการ craft ของนั่นเองครับ ซึ่งช่วงแรกที่เขาจะให้ craft คือเจ้านี่ครับ มันเอาไว้ใช้สำหรับการขยายพื้นที่ และเวลาเราจะขยายพื้นที่อ่ะก็เนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีบอกอยู่เลยว่าต้องใช้เท่าไหร่ในการขยาย ช่วงแรกเนี่ยใช้แค่อันเดียวก็ขยายได้แล้วส่วนการ craft อื่นๆเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องทำการอัปเกรดสิ่งก่อสร้างนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ และเดี๋ยวมันจะมีแบบแปลน craft มากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่น นี่เห็นไหมเป็นอิฐเป็นเห็ดอะไรเงี้ยเป็นไม้ก็สามารถ craft ขึ้นมาได้ ซึ่งไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันใช้ในการอัปเกรดสถานที่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเลเวลสูงๆแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็มา craft ทิ้งไว้หน่อยกันแล้วกัน แล้วก็ลองเช็คดูด้วยว่าตอนนี้เราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมได้บ้างแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาสร้างด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างทหารนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารที่เป็นสายแท้งนะครับ ทหารสายเวท ทหารสายนักธนูอะไรแบบนี้นะครับนี่คือช่วงแรกเลยประมาณแบบนี้นะครับ เอาละทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของการต่อสู้กันบ้างกันละกันนะครับ ถ้าเป็นช่วงต้นเลยก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อเรื่องหลักนั่นเองครับ สำหรับวิธีเล่นนะครับ ก็ให้เราสร้าง unit ก่อนกดตรงนี้เลยก็ได้ มันก็จะสุ่ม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 ออกมานั่นเองนะครับ พอจัดการศัตรูได้ก็จะได้รับเงินเพิ่มนั่นแหละครับ และเราก็สามารถผสมได้ด้วยนะ เอาตัวเดียวกันสัญลักษณ์แบบเดียวกันผสมกันนะครับ มันจะสุ่มเป็นตัวอื่น และ rank มันก็จะขึ้นเห็น rank ไหมกลมๆนี่คือ rank 1สามเหลี่ยมนี่คือ rank 2นั่นเองและนอกจากนี้เนี่ยเวลาท่านผู้ชมผสมตัวละครอ่ะมันจะเป็นการเก็บเกรดอยู่ด้านล่างด้วย ถ้าเกิดเกรดครบสามารถใช้ skill ของตัวละครนั้นได้ด้วยนะครับ และด้านล่างก็คือการอัปเกรดเลเวลของทหารของคนคนนั้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะผ่านด่านได้นั่นเองครับผม และเกมนี้เนี่ยมันมี auto ด้วยนะท่านผู้ชมดูด้านขวาบน auto กับคูณ2 auto นี่ไม่ได้หมายความว่าเล่นเองนะครับ มันแค่จะผสมตัวละครให้เราอัตโนมัติเฉยๆนั่นเองครับ เดี๋ยวคราวนี้เล่นให้ดูอีกสักด่านกันแล้วกันนะครับ เจอจัสมินร่างมืดครับผมอ่ะมาถึงก็เรียกตัวละครมาก่อนเลยครับ และมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือ ตัวเกมเนี่ยมันจะมีการวิเคราะห์ให้ว่าตอนนี้เรามีทหารของใครมากที่สุด และเขาจะมีเครื่องหมายกดไลค์แบบนี้นะครับ เราก็กด up ไปเลยก็ได้ถ้าเกิดมีตังค์นะครับ คือยิ่งเราเรียกทหารลงมาเยอะๆมันจะใช้ตังค์มากขึ้นเรื่อยๆไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีทหารของใครเยอะเรามาอัปเกรดไว้หน่อยก็ดีนะครับ จะได้ช่วยเรื่องของการโจมตีได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ทีนี้เงินเริ่มขาดสภาพคล่องนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอจัดการศัตรูก่อนนะครับ โอเค เริ่มได้เงินกลับมาแล้วครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะอัปเกรดใครอยู่ดีนะ งั้นก็เรียกทหารออกมารัวๆก่อนแล้วกัน เฮ้ยนี่ไงอัปเกรดอลาดินเลย มีตังค์มากพอแล้วไงจริงๆใช้แค่100เดียวในการอัปเกรดนะครับแต่อย่างที่บอกอย่าไปอัปเกรดมั่วต้องดูด้วยว่ากระดานของเราเนี่ยมันสุ่มมาได้ใครนะฮะและอย่างเช่นในตอนนี้ครับเขาบอกให้อัปเกรดจีนี่กับอลาดินใช่ไหมเมื่อกี้เป็นจีนี่อยู่เลยตอนนี้เปลี่ยนเป็นอลาดินแล้วเดี๋ยวรอตรงนี้เด้งไป300ก่อนกันแล้วกันครับตอนนี้เน้นส่ง unit ออกมาเรื่อยๆก่อน นี่ผมยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะเนี่ย แล้วด่านนี้มีบอสเป็นจัสมินด้วยใช่ไหมครับดูด้านบนเนี่ยใกล้มาละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว รอดูสถานการณ์ก่อน โอเคเดี๋ยวอัปเกรดตัวนี้ก่อนแล้วกันครับมันใช้100เดียวก็อัพเลยแล้วกันจัสมินมาแล้วครับใช้ skill เลยแล้วกันนะ ไปเลย เพราะว่าจัสมินเป็นบอสแล้วไงครับถ้าเกิดว่าจัดการได้ก็คือจบและจังหวะนี้ไม่ต้องมีพิธีแล้วครับผมมีอะไรใส่ให้หมดครับแล้วก็มารอลุ้นว่าจะชนะจัสมินไปได้ไหมดูจากทรงแล้วไม่น่ามีปัญหานะฮะเพราะว่าจัสมินยังวิ่งไปไม่ถึงครึ่งทางเลยแต่เจ๊แกก็จะตายแล้วโอเคครับชนะได้แล้วแถมยังช่วยจัสมินนะครับจนเขากลายมาเป็นพวกของเราได้อีกด้วย นอกจากการต่อสู้ตรงนี้นะครับยังมีด้านขวาตรงนี้ด้วยนะอันนี้เอาไว้ผลิตทรัพยากรให้อัตโนมัติแต่เราต้องเข้าไปท้าสู้ด้วยนะสิ่งนี้ท่านผู้ชมต้องทำคือให้เรียกทหารออกมานะครับด้านล่างตรงนี้เห็นป่ะมันจะออกมาแบบสุ่มนั่นแหละแล้วท่านผู้ชมก็ทำการผสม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 ให้ตัวเลขมันเยอะๆเนาะเมื่อตัวเลขเยอะๆเสร็จปั๊บเราก็เอาไปวางด้านบนนะครับคือตรงเนี้ยมันจะค่อยๆปลดมาทีละช่องช่องช่องนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมผ่านไปไกลๆแล้วนะก็จะเปิดมาเยอะมากเลยนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยแพ้ได้ไม่เป็นไรนะครับคือมันฟาร์มให้เราอัตโนมัติไงถ้าเกิดมันไม่ผ่านด่านนี้ใช่ป่ะมันก็แค่ย้อนกลับไปด่านที่แล้วแล้วสู้ใหม่เก็บทรัพยากรให้เราใหม่นั่นเองครับมันก็พยายามผสมตัวละครแล้วก็เอาไปไว้ด้านบนให้ได้เยอะๆนะยิ่งเลเวลสูงก็ยิ่งดีแต่อาจจะต้องดูเรื่องของการชนะทางแพ้ทางด้วยคือเกมนี้มันมีชนะทางแพ้ทางอยู่เห็นไหมครับก็ตามสีเลยครับสีแดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดง และตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเฝ้าด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้เงินที่อยู่ด้านล่างหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้ถูกป่ะก็ต้องรอให้มันฟาร์มสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีตังค์มากพอแล้วเราก็มาทำแบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะผ่านด่านไปเรื่อยๆมันจะได้เก็บทรัพยากรให้เรามากขึ้นได้เรื่อยๆนั่นเองครับแล้วก็ถ้าเกิดเล่นไปไกลแล้วเนี่ยดูด้านขวาล่างมันจะมีคำสั่งอัปเกรดสถานที่นี้ได้ด้วยนะครับคำถามคืออัปเกรดไปทำไมใช่ไหมอย่างแรกที่ท่านผู้ชมจะได้เลยคือเวลาสร้างตัวละครอ่ะปั๊บมันจะเลเวลเท่านั้นเลยอย่างเช่นเมื่อกี้ผมอัพถึงเลเวล5แล้วกดเสร็จปั๊บจะเลเวล5เลยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายล่างเนี่ยมันจะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนของด้วยนะก็คือเราเอาเหรียญที่ได้จากในกิจกรรมนี้ไปแลกเป็นเงินที่เอาไว้ใช้ในกิจกรรมด้านนอกได้รวมไปถึงเอาเงินมาเปลี่ยนเป็นเจ้าหนี้ก็ได้แต่ว่าต้องอัปเกรดไปเยอะๆก่อนไงมันถึงจะปลดล็อกฟังก์ชันอะไรพวกนี้ขึ้นมานั่นเองครับ ส่วนการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งจะไปสู้ใน World Map นะครับท่านผู้ชมต้องสร้างเจ้านี่ให้ได้ก่อนนะครับและเดี๋ยวมันจะมี World Map เปิดออกมานั่นเองครับแล้วเราก็กดตัวนี้แหละด้านขวาล่างสามารถที่จะวาร์ปไปมาๆระหว่างในเมืองกับใน World Map ได้ สำหรับวิธีการต่อสู้ในนี้นะครับเขาจะแนะนำให้เราเคลื่อนที่ไปใกล้ๆเป้าหมายก่อนนะครับก็คือเราคลิกที่ช่องว่างๆแบบนี้ก็ได้มันจะมีคำสั่งเห็นไหม move Lumitron หลังจากนั้นก็ไปทำการจู่โจมได้เลยนะครับผมโอเคเริ่มทีนี้เวลาเราจะจู่โจมเนี่ยเราก็ต้องทำการส่งทหารไปต่อสู้นะครับกด auto ก็ได้ เห็นไหมมันก็จะมีการเลือกมาให้เลยครับว่าจะเอาใครมาเป็นฮีโร่แล้วก็ทหารที่เราสร้างกันมาก่อนหน้านี้น่าจะจำได้เนาะนั่นแหละก็เป็นริ้วล้อในการรบในครั้งนี้ซึ่งการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้มีแอนิเมชันให้ดูก็อารมณ์ประมาณแนว MMORTS ใช่ป่ะนั่นแหละมันก็จะสู้กันที่ World Map แบบนี้เลยครับแล้วก็จะคำนวณให้ว่าใครจะแพ้หรือชนะนั่นเอง และเกมเนี่ยเราสามารถไปช่วยผู้เล่นอื่นโจมตีศัตรูได้ด้วยนะคือมันจะมีเครื่องหมายแจ้งเตือนด้านขวาล่างเป็นรูปธงไขว้อะก็พยายามดูนิดนึงกันละกันว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยเขาจะเดินทางถึงศัตรูเมื่อไหร่และเขาห่างกับเราเท่าไหร่ถ้าเกิดห่างกันมากเกินไปเราอาจจะไปไม่ทันก็ได้เข้าใจเนาะ คำถามต่อมาคือเอ๊ะแล้วอยู่ดีๆเราไปช่วยผู้เล่นอื่นที่เราไม่รู้จักได้ด้วยเหรอคือในความเป็นจริงแล้วเมื่อระบบนี้เปิดอ่ะมันจะถูกยัดเข้าไปอยู่ในกิลด์นี้เลย WOT นะครับซึ่งในตอนนี้เราแทบจะทำอะไรเกี่ยวกิลไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปเช็คดูที่รูปธงด้านล่างตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับถ้าเกิดเราจะออกจะอะไรก็ยังทำไม่ได้เห็นไหมครับเข้าใจว่าอาจจะ Early Access แค่บางประเทศอยู่มันก็เลยอาจจะยังไม่ให้เราสร้างกิลเองตีกันเองอะไรเงี้ยคือตอนนี้ยังไม่มีถ้าเกิดเรามาดูโซนที่เขากำลังจะมีสงครามกันในอีก5วันข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามีแต่ผู้เล่นกิลเดียวกันทั้งนั้นเลยนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่ามันอาจจะต้องรอในอนาคตถึงจะสร้างกิลขึ้นมากันเองได้ แล้วแผนที่ของเกมนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะคือใหญ่มากอันนี้คือจุดที่จะปะทะกันในอีก5วันใช่ป่ะอันนี้ก็ผู้เล่นส่วนใหญ่เขาอยู่ตรงนี้ผมดันมาอยู่ตรงนี้เฉยเลยไม่เป็นไรนะครับและอันนี้ถ้าจะไม่ผิดคือจะเป็น stage ต่อไปก็คือต้องจัดการตรงนี้ให้ได้ก่อนและเดี๋ยว stage ต่อไปจะเปิดตรงนี้และนี่คือแค่โซนบริเวณด้านล่างนะคือมันแบบกว้างมากจริงๆอ่ะ นอกจากการต่อสู้ทั้ง3แบบนะครับยังมีเรื่องของการส่งคนไปหาของด้วยนะครับนี่เลือกที่ตรงนี้เลย Expedition นะครับก็จะมีรายชื่อไอเทมอยู่นะฮะใช้เวลาเท่าไหร่ในการไปหาของเนาะแล้วมันก็จะมี Special ด้วยอันนี้แนะนำถ้าเกิดมันมีให้หาก่อนเลยนะครับและเวลาเราจะส่งคนไปหาของเนี่ยจริงๆกด auto ก็ได้เขาก็จะจับยัดคนที่เหมาะสมให้เลยทันทีนะครับแต่น่าเสียดายครับเลเวลเฉลี่ยของตี้ผมไม่พอและก็แต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงตามงาน 100% ยกเว้นอลาดินคนเดียวที่ตรงทุกรายการเลยใช่ไหมมันก็เลยบวกแค่ 42% ไงถ้าเกิดทำได้ครบทุกอย่างน่าจะบวกเป็น 100% เลยแหละตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแค่รอเวลาเข้าไปหาของแล้วก็อย่าลืมมากดรับด้วยเท่านั้นเองครับ นอกจากส่งคนไปหาของแล้วนะครับมันจะมีอีกอันนึงข้างๆกันที่เป็นเรดาร์นะครับก็มันจะเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมาครับมันเอาไว้ใช้ในการสแกนหาว่าตอนนี้เนี่ยมันมีสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้นบ้างเราสามารถที่จะส่งคนไปหาของได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับการต่อสู้ก่อนหน้านี้ครับก็คือเราต้องจัดทหารไปด้วยมันอาจจะมีโอกาสที่ไม่ไหวด้วยเข้าใจใช่ไหมครับนั่นแหละเราต้องจัดทีมที่ดีที่สุดไปแล้วก็ deploy อันนี้ก็รอเวลานะครับให้กองกำลังทหารของเราเนี่ยไปบุกถึงตรงนั้นนั่นเองครับผม ส่วนตัวละครเนี่ยเราจะหามาได้ยังไงใช่ไหมครับก็จริงๆแล้วได้จากการเล่นตามเนื้อเรื่องไปนั่นแหละก็จะได้มาด้วยและก็เกมนี้มีกาชาปองด้วยนะครับเห็นไหมตรงนี้เลยครับผมเนี่ยสามารถเปิดกาชาปองได้ที่คำสั่ง summon เลยครับผมถ้าเกิดว่ามีเพชรมากพอก็จัดเลย10,000เพชรซึ่งผมเล่นมาสักพักแล้วนะยังเก็บไม่ถึงอันอาจจะต้องรอ งั้นอาจจะต้องรอตั๋วให้ครบ10ใบค่อยมาเปิดทีเดียวก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูไปเลยก็แล้วกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับผมมาดูซิ ได้ใครบ้าง ดูไม่ออกเลยว่าจะได้ของดีหรือไม่ดีอะ อะไรอะต้องแตะด้วยนะ โอ้โห EXP ตอนแรกก็นึกว่าได้เป็นฮีโร่ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเปิดรัวๆเลยแล้วกันสามารถ skip ได้ที่ด้านล่างเลยนะ ให้มันดูเลยว่าได้อะไร เป็นไงคราวนี้ได้ตัวละครด้วยครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดอีกเพราะว่าเรายังมีโควต้าอยู่เปิดไว้เปิดไป skip กันรัวๆ skip อีก แงว EXP มาอีกแล้วไม่ได้อยากได้เลยจ้า skip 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 ใครอีก เอ้ยคราวนี้เป็นตัวละครจ้ะ เอาไว้ก่อนครับ rare แบบเท่าไหร่ไม่รู้แหละขอตัวละครไว้ก่อน <laughs> ต่อไป หนังสือ EXP อีกแล้ว เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ คนสุดท้าย โอ้โหหนังสือ EXP อีกแล้วอยากจะบ้าตายอ่ะไม่เป็นไรมันมีตู้อื่นด้วยนะครับก็สามารถใช้เงินในเกมได้หรือจะเปิดฟรีวันละครั้งก็ได้นะครับงั้นก็เปิดฟรีดูเลยได้ใครเอ่ยมา เอ้ยยังได้ตัวละครก็โอเคนะ ส่วนการอัปเกรดตัวละครให้ดูด้านขวาล่างที่เป็นรูปหมวกอันนี้น่าจะหมวกล็อกแมนมั้งเนี่ยถ้ามีลูกศรชี้ขึ้นคืออัปเกรดได้หมดเลยนะครับก็จะมีเรื่องการอัปเกรดเลเวลไอ้ที่เราเปิดกระชับปองมาเมื่อกี้ได้หนังสือมาอัปเกรดได้ส่วน rank อันนี้สาธิตให้ดูไปตั้งแต่ตอนที่เราต่อสู้แล้วใช่ไหมครับนั่นแหละส่วน skill เนี่ยก็มันอัปเกรดไม่ได้นะมันดูได้อย่างเดียวเพราะว่ามันจะอยู่ที่ rank กับเลเวลของเราไงไอ้พวกเลเวล skill พวกเนี้ยมันจะขึ้นของมันเองและสุดท้ายเป็น Rumble เนี่ยก็คือดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าทหารที่ลงไปต่อสู้เนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างนู่นนั่นนี่ครับ หลักๆของเกมนี้ในช่วงต้นก็จะมีราวๆนี้นะครับท่านผู้ชมก็เน้นปฏิบัติตาม quest ไปเรื่อยๆเพื่อปลดล็อกความสามารถสิ่งก่อสร้างแล้วก็ทหารใหม่ๆนั่นเองครับผมเอาล่ะก่อนจากลาไปไปดู option กันนิดนึงมันอยู่ที่ด้านซ้ายบนนั่นเองครับคือเกมเนี้ยกว่าเราจะตั้งชื่อได้นานนะเล่นไปเกือบครึ่งชั่วโมงเลยตอนแรกผมก็นึกว่ามัน bug หรือเปล่าวะไม่ยอมให้ตั้งสักทีตั้งได้แต่ต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับแล้วก็การตั้งค่าจะอยู่ด้านล่างสุดตรงนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่ามีเรื่องของการจัดการ Account ถ้าเกิดใครไม่ได้ login มา login ที่ตรงนี้ได้ส่วนใครอยากจะเล่นใหม่ก็มีคำสั่งลบ Account ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคำสั่งเปลี่ยนภาษาซึ่งแน่นอนครับว่ายังไม่มีภาษาไทยในขณะนี้นะจ๊ะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าด้วยนะครับส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญและยกเว้นอันนี้คูปองหรือว่า item code ใครมีก็แวะเวียนมาบอกกันด้วยนะครับ